ที่เรื่องของผู้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรเทคนิคการเป็นพิธีกรและการพัฒนาบุคลิกภาพ ได้เดินทางเข้ามาศึกษาดูงานการผลิตรายการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงของกรมประชาสัมพันธ์ครับ สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรเทคนิคการเป็นพิธีกรและการพัฒนาบุคลิกภาพจำนวน สิบห้า คน เข้าศึกษาดูงานการผลิตรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่หรือว่า NBT North และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าสวทเชียงใหม่ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมในการพูดเชิงพิธีกรต่อหน้าสาธารณชนในงานต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงวิธีการสร้างความมั่นใจ การจับระเบียบท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกาย และปรับบุคลิกภาพให้เหมาะสมต่อการเป็นพิธีกรมืออาชีพ
โดยผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรเทคนิคการเป็นพิธีกรและการพัฒนาบุคลิกภาพ ได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศการผลิตรายการอย่างเป็นกันเองค่ะ โดยเฉพาะรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือนะคะ ที่ใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาเหนือค่ะ ในรายการความยาวหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ได้ดูงานห้องผลิตรายการข่าวภาคเหนือนะคะ ทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานการจัดรายการวิทยุ รายการวันนี้ที่เชียงใหม่ และรายการวิทยุชนเผ่าที่สวทเชียงใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ร่วมให้ข้อมูล แล้วก็มีการตอบข้อซักถามตลอดการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะ